กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อเบิดทุกท่านเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามน้องคำน้ำโซพี่น้อง มาเบิ่งสร้างพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสร้างฮอดไสแล้วเพิ่นเฮ็ด พ่อใหญ่จ้อยเฮ็ดคือเก่า
เจ้าสบายดีพี่น้อง
<laughs> เออขึ้นได้หลายเติบเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ
โอ
ได้
้
ได้สองวงสามวง
ไปเฮ็ดทางบ่ สงสัยมื้อนี้ยันย้ายมาทางพี่อีกอยู่นี่
ยังยังสองขังยังยังขังนี่ครั้บกับขังเบื้องนั่น
โอ โดย
แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ขังตัวนี้
โดย อันเจียงหน่อยเป็นตะแพงแท้เนาะเจียงอันอันน่ะปูนกันเนาะเพาะตะอ้ออยู่
ได้
อ้าพี่น้องเอ้ย แดดแห้งพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งน้องอันเนยกันเพิ่นมาแต่ไส เออเล็กกับปูได้นี่นะ รถจักรคือเพิ่นสิเหยียบไปแล้วมีสองสามอันได้นี่หนึ่งสอง เออเออ น้องอันเนยมาแต่ทางใดเนาะ ไปไสเฮ้ยสาวโจรพี่น้องไปเฮ็ดทาง
ไปไปเฮ็ดทางกัน
ไปฮอดไสน้ำเพชรฮอดไส
สบายดีไปเด้อ
เพิ่นก็เป็นแม่แม่ปุ้งคือกันได้พี่น้องเอ้ยแม่ปุ้งหากบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอก แม่น
อย่ายิ้มหน้าไปเฮ็ดทางอ่ะ
ฮอดไสก็ฮอดอันหน้าเอาขันแก้วแล้ว
เลยเลยไปเฮ็ดได้หน้าแหละ
<coughs> ไวเติบถือว่า เออ
ไปเฮ็ดนะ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 ซับที่หลังก็ได้
น้องสุกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดทางบ่ได้อยู่ได้เศร้าเพิ่นก็คนขยันคือกันน้องสุกอะ สุกแล้วพุ่มนี่สุก <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮือนก็ยังบ่แล้วดอกเนาะแดดก็แดดแดดแห้งก็ดอก เทิงเฮือนตะกี้น่ะใส่ซีนเพื่อจอยทาสีแบบพ่นสาดใส่แบบสีเป็นลายต่างเลย เพิ่นก็สร้างเฮากับเพิ่นเฮ็ดก่อไปเรื่อยๆเนาะจักสิฮอดขั้นใดแล้วเนาะ จักสิฮอดขั้นใด สร้างพอน้องบิวเพิ่นเฮ็ดไวขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้มีแนวงัดอันนั้นบ่อัน
น่าจะเจอครับ
โอ้ เพิ่นตีลงคักอะเลย แบบดีๆได้ตกได้สร้างเอ้ย สร้างยิ้มตลอดเลยพี่น้อง พอน้องบิวเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วเนาะ โอ้ยหัวเจ้าสิถืออันเล็กเด้อนั่นน่ะ <laughs> เล็กแหลมอย่ามันแทงหัว พ่อน้องบิวอันนี้มันก็ว่าอีกนะ <laughs> ยังบ่ทันพากันกินข้าวได้เนาะ
โอ้ยทางเราตาย ได้จะได้
โอ้ ขาหัวหน้าใหญ่เพิ่นบ่
เป็นยังไปส่งภรรยาเพิ่นจะภรรยาไปใส่ภาษา
แม่น น้องหนูเขียนนี่นะ
แล้วก็จะไปนะ ไม่พยายาม
เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างเฮากับพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินข้าวเช้า อันนี้เป็นทรงปูนนะ เพิ่นก็ก่อข้างออกแล้วก่อข้างกับก่อน ไอ้ยังแดงๆนั่นน้ำมันบ่นั่นน่ะ
เออ
โอ้ น้ำมันสี
ไปเลย
เพิ่นก็สิก่อวงกบขึ้นข้างทางนี้อีกทางนั้นเพิ่นตั้งไว้แล้ว
ใจโลด
มื้อนี้คือสิบ่ล่มปานใดพี่น้องเอ้ยหลังจากว่าเมื่อวานนี้ลมทึ้นๆพอดีอยู่มื้อนี้ พอดีเลยกับบรรยากาศแบบนี้ กับสร้างเฮาแบกหนักแบบนี้ หิวปูนเนาะคือสิบ่มีเหือปานใดดอก <laughs> สามคนคือเก่าแต่ก็ว่าไวเนาะ แต่ก็ไวเพิ่นเฮ็ดนี่กะ เอาก็บ่จักได้สิเว้าพี่น้องเอ้ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อยันพี่น้องเบื่ออยู่
ก็ตี
แม่นบ่ตายก็มา ตามมันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพอน้องบิวเป็นคนนั้น เฮ็ดไว้อยู่แล้วเนาะคือแม่นน่ะดินบล็อกนี่เพิ่นคือสิเฮ็ดน่ะฮอดสูงเติบเลยนี่ ได้จักมื้ออะไรพอแล้วน้องเดือน <laughs> พอน้องบิว <laughs> พอฟิต
จักจักจักมือเลยพี่น้องเอ้ยจนลืมว่าจักจักมือ บ่ได้บ่ได้
<laughs> จนเพลินไปเลยวะ
เออเพิ่นไปเลยคันบ่ถามเพิ่นพวน อยากสัมภาษณ์พวนมีครอบครัวนี่ก็เออเพิ่นสินับมือนับวันอยู่คือพอน้องวิวนี่
เออ
เพิ่นเพิ่นไปเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
พอเรื่อง อันนั้นยาเมาเพิ่นเพิ่นบ่ได้เมื่อแล้วเพิ่นน่ะ
<laughs> อย่าเมาใส่คำหมากไม่ยายจืดหั่นแหละพี่น้อง <laughs>
เออ มันจะเอาข้าคอยรถกระเพาะกูจะหาซื้อแถวทางมาให้
ตายดิ
บ่อึดพอเอ้ย บ่อึดแถวไสของ
เอาเอาสองหวีดหงายมาลงโลด จะมาอีดำบ่อีดำนี่แล้วนำโมคือคำเนี่ย อีดำเขาสอง
มามาหอมแก้มมาตายให้จะให้หอมแก้มได้ไหม มามาให้มาตาย
คนงามบ่
มาตายบ่เอาบ่เอาโทรศัพท์ให้ได้สัก
คือบัตรของเจ้ากามแต่ละโอ้ยชาวแต่บัตรว่าอะไรเป็นตะแพงแต่ใด
เออเพิ่นว่าเป็นคือหยังนี่ได้
เกี้ยเกียร์หมอ
สาวอาเนยแม่ เอาผู้ใดพอแล้วนะ ผู้ใดมา ใครก็
ตายให้นี่นะ ตัดไม้ ตัดมา
เอ้ยเอ้ยทำอะไรอยู่หนู สบายดีป้าลุง นี่ป้าลุงได้มาแต่ใช้ลูกมาแต่บาทบ่โอ้ มาแต่บาทบ่เฮ้ย ยิ้มหวานให้ป้าลุงมึงดู แต่ถ้าน้องมีใจก็หยุกซ้ายหนึ่งที่เอาหยุกเอ๊ะ เอาหยุก ถ้าน้องมีใจเอาหยุกไว้ไว้หยุกแขนดูให้ป้าลุงเบิ่งนะ อืม เนยบ่ได้ดื้อบ่เนยนะเนยดื้ออยู่ เนยดื้อ บอกป้าลุงไว้ไว้เนยดื้อ
อะไรครับกำลัง ก็ต่อพัดกับแก้วขึ้นไปเลยคุมเลยมันแทนเต็มเลยก่อน มันมันมันหลายขั้นตอนเนี่ยสองสามขั้นตอนเนาะเทคานตัวนี้เลยแต่งตั้งตัวนี้เลยเทตัวนี้แต่งตั้งโปแก้วอีกรอบหนึ่งมันมามันเป็นตอนเป็นตอนไป
กินข้าวเด้อพอน้องบิวจังหน่อยกินข้าวเด้อ
จ้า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 
เรื่องไม่ครับ เอามาตั้งเขามา
กำลังสิพากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยสั่งเฮากันนะสั่งจวดจวดเลยจ้า พอน้องบิวยังบ่อยากเมื่อนึงนะพอน้องบิวเนาะ สนี่สิหาข้าวมาสู่พอน้องบิวกินพี่น้องเอ้ย น่าสนี่เอิ้นอะไรกินข้าวเด้อ
ข้าวมากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอ้ยสิพากินไว้เถอะ หยุดก่อนเป็นยัง ว่าอย่าออกเพิ่น ไว้บ่ตายสุกอันหมวกจะเป็นยาแล้วนะ
สวัสดีพี่น้อง
หมวกอะ ข้างๆนี่
เออ
งัวบักเผือกพ่อใหญ่จอยเขี้ยว
ปลาไว้ ปลาไว้หอยเมียไปฉีดพี่น้องว่ามันเดปาก
งัวต้นอ้วนน่ะเด้มันอยู่นำงัวไม่ใหญ่นะ
แป๊บื้อ
แม่นจนบ่ได้ย่างมึงดู งัวเขี้ยวพี่น้องเอ้ยไปไปกินข้าวไป
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> อีกสองรอบ
ต้องรอพี่น้องเออ
<laughs> เออ อีกสองรอบเลยจ้า เออเป็นเฮ็ดตั้งวงกบข้างทางนี้ก่อนเนาะ
นั่นแหละยังยังเหลือข้างทิศใต้กับทิศเหนือตัวนั้นกับตัวนี้
โอ้
กับตัวนี้สามอันคันบ่ใต้ก็ก็สิได้ตั้งอีกวงหนึ่งตัวนี้แล้วก็
โดย ไวเติบนะคะว่าเนาะ
<laughs> ครับ
เออสามคนเฮ็ดก็เบิ่งได้ไวเติบเลยนี่จนครึ่งบ้านเลย ครึ่งเรือนแล้วไปพักกันพาล้างมือกินข้าวบัดนี้
ได้ได้ได้เทคานขับหัววงกบดิก็คือสิเกิดอยู่
โดย
<laughs> ได้เทคานนี่ เพราะว่าห้ามก่อก็ไปประมาณเมตรเมตรสิบเม้ตรสาวประมาณนี้พอดีคุ้มกับข้อ
โอ
เห็นสิแหละไปเห็ดทาง
สองทางคณะ
บ่ แม่นเพิ่นไปเฮ็ดทาง จักฮอดขั้นใดแล้วซุเพิ่นไปเฮ็ดกะ พี่น้องคลิปนี้เราขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิขึ้นเบิ่งคนน้อยก่อนบัดนี้ ไปก่อนสบายดี